ปลาของเราก็แม่นเป็นปลาซิว ไปบาดนี้ ตอนนี้ก็ฝนกำลังห่ำเฮา อืมบ่หมานนะมื้อนี้นะ ฝนห่ำหัวแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาเบ็ดก็จักสิกินบ่กินบ่สิได้ อาหารบ่ดีมื้อนี้เอาละเด้อพี่น้องนี่นะมาโตทับอิดโตแรกแหกหมาน มิจิลี่ซะตัวน้อยวะ โอ้ บ่น้อยได้เนาะ ใหญ่กว่าหมู่เลยตอนนี้นะ งามแท้เด้ ถึกแท้ถึกว่าพี่น้องเบ็ดบ่ไม้หักเทนป่าแล้วพูดดอก เราบ่ถึกได้นี่นะ เบ็ดคือบ่ไม้ ต่อพี่น้องแถวนี้เรียนเลยเด้อพี่น้องเด้อแถวนี้เด้อไซส์เดียวกันดำคือลือเบิด นี่ อ๋อ ดับแท้ <laughs> ดับแท้ อือ อ๋อ อย่าปากอย่าปากพี่น้องอย่าปาก ตาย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  เบิ่งแม่พี่น้องคู่ผู้ใดได้ทองคู่ผู้ใด ทองคู่ผู้ใดพี่น้อง ป้าให้เบิ่งอยู่กลางเฮือนี่เลยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใด ป้า ทองคู่ถังเลยพูดอันตายบ่ได้เอาใส่ จบทั้งที่ทั้งทาง น้องเด้อเบิดสุผู้สุคน สิพาไปหาอยู่หากินพี่น้องมื้อนี้นะเอาเด็กๆแต่เช้าเลยพี่น้องตอนนี้นะ ห้าโมงแต่เช้าเลยกับพ่อใหญ่เพิ่นมื้อนี้ ตอนนี้มาฮอดสถานที่แล้วเขาจะเอารถปลาไว้นี่แล้วก็สิลงไปใส่ เบ็ดพี่น้องหาเบ็ดเอาปลาตองพี่น้อง
บ่มีคนมาดอก
ติดตามชมเฮากับพ่อใหญ่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยใส่เบ็ดปลาตองเด้อไป แต่เศร้ารถนี่นะ คนมื้อนี้สิพามาเอาป่าเป็ดปลาตองพี่น้อง เอ้านี่เฮาเกี่ยมมามื้อนี้ก็แม่นเนื้อ เนื้อของเฮาก็แม่นเป็นปลาซิว เป็นปลาตอง อยู่ เมืองไทยหรือว่าอยู่สถานที่ใดที่ มันมีเป็นหนองเป็นอย่างพี่น้องถ้าอยากถ้ามาถ้าอยากกินปลาตองต้องแม่นเอาปลา ไปบาทนี่ ออกสถานที่ที่แบบเหมาะสมแล้วเราก็สิป้อนเบ็ดลงยอบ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 แล้วก็ ประมาณ ถ้าอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือว่าสามสิบนาทีคือเก่าพี่น้องถ้าเราต้องการแบบบ่อยากให้ป่ามันตายเราก็ต้องยำไว้ไว้ แต่ถ้าเราอยากได้ให้มันทึกเอาหลายเราต้อง ป่ามันอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งพี่น้องเพราะว่าให้ ให้ป่ามันได้มีเวลากินเหยื่อแล้วเราก็จะมายามพี่น้องตอนนี้เราก็ลองสิไปใส่ ไปใส่ไว้ประมาณน้อยหนึ่งแล้วก็สิ มายามพี่น้องเอาติดตามเฮากับพ่อใหญ่มื้อนี้เด้อ พี่ละถ้าแม่นไทยบ้านเฮาก็สิฮู้เนาะหนองปลาดุกทามพี่น้อง ตามเบิ่งปลาตองใหญ่สิได้บ่มื้อนี้ ตามล่าป่าพี่น้องหากินอยู่ไร่อยู่นาแต่เด็กลูกแต่เช้าพี่น้องเอ้ยหากิน ไปเหยียบหมามาเหยียบเขียดคือคำโบราณเพิ่นเว้าพี่น้องเอ้ย หากินแต่ยามเช้าๆสิมันจึง เข้ากกเข้าเรามันจึงได้หมานเอาพ่อใหญ่เฮ็ดหลังทำอิฐเริ่มต้น เบ็ด เอา เบ็ดกับเข้าใหม่ๆเราได้พี่น้องเลยเข้าใหม่ๆมาจัดเราได้นี่ เป็นมือกองให้พ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดพี่น้อง ตามตามป่าไว้เขาตามตามป่าไว้แล้วก็ถ้าเบิ่งประมาณจัก สามสี่สิบนาทีแล้วก็มายามพี่น้อง ใช้เบิ่งวิธีการใส่ดูเถื่อพี่น้องเพิ่นอยากเอาไปนำใส่นำ เพิ่นอยากเอาไปหาอยู่หากินบ้านเฮาพี่น้อง นี่ ใหญ่เด้ออันนี้หาปลาหมาน ทิ่มไว้ที่รถบ่
ทิ่มไปสิแล้ว
<laughs> ตามมันก็ทิ่มปะทิ่มปะสิแหละพี่น้องเอ้ย ทิ่มปะทิ่มปะ
อืม
มันมีป่าแล้วมันหักมากินดอก
กำลัง
มากินเด้อป่าเด้อเหยื่อหอมบ้านนาภูเขาควายมาเยี่ยมมายามแล้วได้นี่ มาตึกมาอยู่มากินได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง อยู่ทางเมืองไทยพุ่น เอฟ ซี เฮาอยู่ทางเมืองไทยพุ่นเพิ่นให้การสนับสนุนเฮาเฮ็ดคลิปมานี่ เอาพี่น้องนี่ตอนนี้ก็ทิ่มสิเลยเนาะบ่เกี่ยวเลยเนาะ
บ่เกี่ยว
เอาพี่น้องตอนนี้เราก็กำลังเริ่มใส่เด้อพี่น้องตอนนี้เราใส่ปลาไว้และกาจากเล็กจากน้อยแล้วก็สิมายามพี่น้อง ตอนนี้เรากับพ่อใหญ่กำลังเริ่มวางเบ็ดลง
วางเบ็ดแล้ว
วางเบ็ดใส่เหยื่อเหยื่อก็แม่นนี่แหละพี่น้อง บ่ได้ตามยังยากดอกพี่น้องนี่มีแต่เกาะเกาะใส่รถพี่น้อง ตามความสะดวกสบายเกาะใส่แล้วก็มันแอนไปตามดวงเบ็ดฮะ ดึกสะไปเลย <laughs> เศร้าๆเด้อพี่น้องหักให้เน้นอากาศเศร้าๆเพราะว่า มันกำลังตื่นนอนออกมาแล้วมันกำลังซอกกินเหยื่อ มาเจอเหยื่อของเฮาที่ห้างเกียมไว้นี่ เอาติดตามรับชมเฮาสิใส่ปลาไว้แล้วก็จังน้อยก็มายามพี่น้องเอาถ้าเบิ่งคลิปเดียวนี้เฮาสิเอ็นให้
จบเลย
จบเลยเอ่อการเดินทางการใส่แล้วก็ การยาม เบิ่งความ โศกหมานสิได้ ป่าบ่เอาติดตามรับชมพี่น้อง พี่น้องสิแล้วแล้วยังแต่
ที่หลัง
สี่หลังพี่น้อง ตอนนี้ก็ฝนกำลังหำเฮา อืมบ่หมานนะมื้อนี้นะ ฝนหำหัวแล้วพี่น้องเอ้ย ป่าเบ็ดก็จะสิกินบ่กินบ่สิได้
รุ่นน้ำกัน
อาหารบ่ได้มื้อนี้เอายังสี่หลังพี่น้องเฮากับพ่อใหญ่เด้อมื้อนี้นะ เอารอถ้าติดตามเบิ่งว่าการยามสิเป็นแนวใดพี่น้องเฮาก็สิใส่แล้วแล้วก็ไปนั่งพักจากเล็กจากน้อยประมาณสามสิบหรือว่าสี่สิบนาที
ยามนะ
แล้วก็สิมายามเบิ่งพี่น้องห้ารุ่นห้าสมเบิ่งเด้อ ทำกันว่าเฮาสิได้เท่าใดมื้อนี้ สูตรเบ็ดปลาตองพี่น้องเอ้ยถ้าอยู่ใส่มีหรือว่าอยากอยากกินปลาตองพี่น้องบ่ต้องไปซื้อเพิ่น เอาเบ็ดลงไปทุ่งนารถพี่น้อง ใส่แบบคือเฮากับพ่อใหญ่นี่เอาปลาซิวตาม แล้วก็แม่นรถแหละบ่เหลือรถ อันที่เอาดำสามสี่ตัวเฮาก็ เบ็ดบ่ฮอดสิบหลังก็ได้พี่น้อง ใส่รถนี่ใส่ไปจากที่นี่ละเด้ หากตอนนี้กับฝนทำแล้วพี่น้องสิตายหนาวแล้วอยู่นี่นะ เอาพี่น้องเด้อถ้าติดตามชม ฝากเป็นกำลังใจเฮากับพ่อใหญ่เด้อ เอาพี่น้องตอนนี้กระท่าฝนเบื้อนึงเดี๋ยวจะไม่ไปยามกับพ่อใหญ่ รีฝนพี่น้องนี่ ฝนตกแหงระบาดนี่นะที่ได้กินป่าบ่นี่นะ เปียกเบิด เอาถ้าฝนจะพืชจะขาวพี่น้องเดี๋ยวก็ไปเขาที่ไปยามไปเอฟคลิปให้เบิ้ง บรรยากาศในก่อนตอนยามเบิ้งเนาะว่าสิลุ้นเบิ้งเนาะสิได้บ่เนาะพ่อใหญ่เนาะ ลุ้นเบิ้งพี่น้องฝนตกแด่มื้อนี้นะจะสิเป็นจังไหนลองเบิ้ง ลองเบิ้งเด้อ เฮากับพ่อใหญ่มื้อนี้นะพี่น้องลุ้นเบิ้งจะน้อยเฮาไปยามเดี๋ยวนี้นั่งพักอยู่ ประมาณเอาอยู่สามสิบนาทีเนาะฝนบ่เซาก็ไป
ขึ้นหมดเลยมื้อนี้
ไปพี่น้องฮอดกำหนดนัดหมายละ ฝนตกก็สิไปแล้ววันนี้เนาะโดดละเด้พี่น้องเอ้ยไปคันเฮานานไปมันก็สิตายได้ป่านะ ไปตอนนี้ก็ฮอดบรรยากาศที่เฮาสิไปยามเบ็ดแล้วเด้อ เอาติดตามเฮากับพ่อใหญ่มื้อนี้เบิ่ง พอละฮอดกำหนดแล้วพี่น้อง สี่สิบนาทีพี่น้องเอ้ยฝนยังบ่เซาแต่ก็สิไปละ นั่งพักผ่อนจากบึดจากเขาเพราะว่าคันเฮานานไปนี่ป่าอาจจะตายพี่น้อง ป่าตายแล้วมันก็กินบ่แซ่บ ไปเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยมันก็บ่คัก เอาสิเป็นแนวใดบรรยากาศฝนตกยังบ่เคยเจอได้ยามเบ็ดฝน ยามเบ็ดตอนฝนตกนี่สิเป็นจังได ไปพ่อใหญ่ ไปไป ฝนตกก็ได้ไปเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อฮอดยามมันแล้วนะ นี่ละชีวิตนะมันบ่ได้แน่นอน ฟ้าแดดเปี้ยงเปี้ยงก็ยังฝนตก เอา ขึ้นเหือก่อนพี่น้องนี่ ไปไปพูดละแถวลุ่มพูดละเอาเริ่มแต่แถวนั้นเนาะก่อนเนาะ จุดทับอีทหันก่อน เอาอวยเหือไหม อืมคักๆ ฟ้าดีๆนะพี่น้องฝนทัดมาตกนี่นะเอาเบิ่งเด้อสิเป็นจังไดนี่ กับพ่อใหญ่เบิ่ง
อยู่รุ่นอยู่บ
สิได้ลุ้นได้ซิมมันจะบอกป่านี่
่ พ่อมันคือบ่เน่งจากหลัง
เอาถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวฮอดลากะซิ ถ่ายนี่นี่ทางหน้านี่แหละม่อๆนี่แหละ แต่งวกหลังบ่ได้พี่น้อง มันย่านเหือล่ม เหือกันน้อยๆนี่เหือกันเลย
พ่อมันคือบ่หมายจากหลัง
นี่
อ่าเด้อ
ปานเกียมคุเกียมยังมาใส่คักแน่ได้เนี่ย
เดี๋ยวต้องบ่หมายจากหลัง
บ่กินเลยวะ
นั่นบ่กินกันบ่
เออ ต้องมีหลังทึกนะ
เนาะต้องมีดอก
อืม
เอาแล้ว
จังไดเอาละวะนี่
เอาแล้ว
มาเพิ่งดูจิใส่
โอ้ยพี่พี่ตู่เพิ่นอยู่พี่ได้นี่
ลงจะบอกมึงดูมึงดูโอ้โหโถ
นี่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 
เอาแล้ว
เอาแล้วได้นี่
เอาละเด้อพี่น้องนี่นะมาโตทับอิดโตแรกแหกมัน
เอาแล้วได้นี่
มามา
เอาแล้วได้
คักบ่คักบ่
นี่
ป้าปะตองเนาะ ไอแต่ยังเนาะคันนี้ ฝนตกก็ยังทึกอยู่พี่น้องก็พอได้กินอยู่เนาะฝนตกก็ได้เนาะ
เอาเด้อ
ได้ลาบอยู่พอได้ลาบอยู่กัดวะหัน
กัดแท้
ใส่คู่วะใส่ใส่
นี่
ใส่เหือก็แล้วดิ
เอาออกละ
<laughs> ฮีฮีป้อมอยู่พี่ ฮีป้อมอยู่พี่ โอ้รอดขี้สนมเลยตัวนี้
นี่ ตัว
มีดพร้อมเกี่ยมเลยเนาะ
อืม
เอา
เอา
เอาใส่นี่
โอ้ย โอ้ย
อืมเอาไปตัวทำอิฐตัวแรกแหกหมานพี่น้องมาติดตามเบิ้ง
เอาน้อยไปนี่
จังไดเราพ่อใหญ่
เอารถไอ้นั่นเด้อ
มันคือเม็ดใหญ่ไทยละบ้านนี้
ไม้รถไอ้นั่นเด้อ
อืมพี่น้องเมื่อกี้ฝนเสาแล้วกันยังตกอีกอยู่บ้านนี้ จักจังไหน
โอ้หลังจำแล้ว
คือว่าเม็ดใหญ่แท้
ไอ้เอาไปดูหัน
ใส่
พี่น้อง
โอ้โหไม้จับแล้วพี่น้องนี่ หลังนี้ไม้จับเลยเข้าพื้นอีกละ เอาท่าลุ้นมึงแล้วนี่ไม้จับเลยนี่หลังนี้นะ แน่นปิกเลยนี่ เอาพ่อใหญ่เอาเบิ่งดูเอาบักใหญ่ๆปลาตองไก่มาเบิ่งดู
คิดว่า
ตัวเดียวแบบโลครึ่งโลด ใช่ไหมมาลุยๆมาลุยๆทึก มาลุยๆนะ เอาขึ้นมาลุยๆซะ
โอ้ย
บลูตี
นี่
โอ้ ตายตายพี่น้องเอ้ยฝนตกพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาอีกละพอใหญ่ช่วงอุดอุดดู จะไหน
วัดมันอยู่
จงดู แดดก็มาแล้วได้เขียวเอาได้ ใส่นอนนี่เนาะ ไหนเข้าขี้สนมอีกแล้วเบิ้งนี่
พี่ขนมละ
มาบ่ มาบ่ตายแล้วนะตายแล้วคันเป็นใช่ไหม เอาบ่ มาปะ
จังหวะ
ขาจึก <laughs> คนใหญ่ก็โอ้แล้วได้เนาะ ยักโอ้เนาะเข้าเลิกโคตรมันไปกองก้นจุดพูด
มาแล้ว
จะได้
เอาละเอาละเถอะ
ตายปะยัง ตายปะยังครับ มิจิลี่ซะตัวน้อยวะ
โอ้โห
โอ้ โหน้อยได้เนาะ ใหญ่กว่าหมูเลยตัวนี้นะ โอ้ บ่ใหญ่ ตายตายคือว่าตัวเมื่อกี้คือจะใหญ่แล้วยังตัวนี้ใหญ่กว่า ตองกาย ตองพันแล้วพี่น้องเอ้ยขาก็น่าตัวนี้นะ จะจับดีๆเลย เออ โอ้ ตายตายตาย พี่น้องกองเอเล่นะได้มือนี้นะ โอ้ คักคักคักสุดยอดยกโป้เลยดู ยกยกโป้เลยดู <laughs> เต้นออก อืมโอ้ จะไหนล่ะคือว่าเต้นออกเลย
น้ำก็ใช่นะ
น้ำใส่มันได้ โอ้สุดยอดตัวนี้นะ อืมคักบ่ ไปพี่น้องไอ้หลักต่อไป เป็นจังไง เห็นนะวะ ใหญ่บ่ ตายวะ บ่ น้อยไปใหญ่ พ่อเขาบอกหมูใหญ่อยู่เมื่อกี้บ่ โธ่พี่น้องบ่ใหญ่ปานใด เดี๋ยวว่าปลาค่ายใหญ่ติใส่โอ้โถโถก็สมควรอยู่ อืมไปเดี๋ยวเด้อเอาคักคักพี่น้องนี่น้องนะ โอ้มือหน้าแถวข้างหน้าผู้เด้อ เอามือนี้บ้านนาผู้เขาควายมาเด้
ไม่รู้แม่
ดิโป้ แต่ รีบอ่อนเลยตอนนี้นะ รีบเลย โอ้รีบเลยตัวนี้นะรีบแท้ๆเลยรีบคักๆเลยตัวนี้นะเจ้าได้ลงแน่ตัวนี้นะมันมีว่างเลย ลุยลุยลุยวะ
มา
ลุยแล้วดีลุยแล้วดีตาย ดีแล้วแม่มันแน่นพอดีคนบุมีว่าง
บ่ติดแค่นั้น
ติดติดโอ้ยทึกร้อยเปอร์เซ็นต์เบ็ดไหมปะนั่นนะ
ลูก
บอลูดบอลูดทึกรถ
พันว่าอย่างไร
ทึกทึกทึกเขาให้เปอร์เซ็นต์ร้อยรถทึก
พันนี่อย่างที่อัดเลย
ทึกรถ
โอ้ทู
โอ้โธเด่นบอกโอ้โถกันหมดเลยมีแต่บอกง่ายๆ ป้า โธ ตายพี่น้องเอ้ย มันสิบดับน้ำพวกเขาวะนี่เนาะ <laughs> ป่านี่นะ สิบดับน้ำพวกเขาวะนี่นะ อืม บ่ละเด้อบ่มาใส่ละเด้อวันนี้เด้อพอละบ่ให้ใส่ละเอาละ มันสิดับโอ้ บ่ให้ใส่ละบ่ให้ใส่ละบ่ให้มาแล้วเด้อ โอ้ ตายตาย จัก หลาย ดับแท้พี่น้องอย่าปากป่าสิดับแท้พี่น้องเอ้ย คันพี่น้องเบิ่งกันอย่าเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าไปใส่อยู่ใส่เด้อดับแท้ได้พี่น้องคันไปใส่อยู่บ้านหุ่นก็ดับคือกัน โอ้ยพี่พี่พี่มาเอาปลาเลยมาเอาปลาเลย มาเอาปลาเลยมาเอาปลาเลยโอ้มันสิรูดมันสิรูดเกี่ยวไว้ มันสิรูดเร็วมันสิรูดเร็ว ตาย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  งามแท้เด้ โอ้พ่อใหญ่เอ้ยคักคัก เขี้ยวปาดเขี้ยวเมียน คักพี่น้องเอา ใสใสใหญ่แท้วะ มันเน่งนวลๆมาทัด แท้วะ เขาเบ็ดโอ้ยอยู่น้ำป้อมเลยเขาไม้จนหมดป้าเขี้ยวปาดเอาเขี้ยวปาดเอารถ เขี้ยวปาดเอาป้าเลียนกันเลยเลียนกันเลย เป็นจังไดคักแท้ปะตอจนได้อุ้มเนาะจนได้โจมซอกไป เขี้ยวปาดเขี้ยวเมียนเขี้ยวปาดเขี้ยวเมียนหลังข้างหน้าก็มาอีกแล้ว เบ็ดจิมดแทงถึกดี ถึกแท้ถึกว่าพี่น้องเบ็ดบ่ไม้หักเทนป่าแล้วพูดดอก เราบุทึกได้นี่นะเบ็ดคือบ่ไม้ ต่อพี่น้องแถวนี้เลียนเลยเด้อพี่น้องเด้อแถวนี้เด้อไซส์เดียวกันดำคือลือเบิด นี่ ป๊อ ดับแท้ <laughs> ดับแท้ อือ ไป เขียวไปลิบเลยตัวนี้นะป้อมจนลิบน้ำ พุ่น ป้อพ่อใหญ่เฮาย่านเจ้าได้ลอยน้ำอยู่หลังนี้นะ ลิบแท้เด้ป้อมลิบแท้หลังนี้นะ ลิบแท้ลิบครึ่งนึงเลย
อู้พี่ดิพี่ดิ
หึ ทึกละ แท้วะ ป้า นอนอักลากเลย หุ่น หุ่นหุ่น หุ่นหุ่น ป๊า ด อย่าปากอย่าปากพี่น้องอย่าปาก ตาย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  เบิ่งแม่พี่น้องคู่ผู้ใดได้ทองคู่ผู้ใด ทองคู่ผู้ใดพี่น้อง ป้าให้เบิ่งอยู่กลางเฮือนี่เลยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใด ป้า ทองคู่ถังเลยพูดอันตายบ่ได้เอาใส่ <laughs> อันตายบ่ได้เอาไปใส่ บักใดก็บักใส่บักยังไงเลย ทองคู่มื้อนี้นะ จังเบิ่ง หัวใหญ่เห็นยันเออหัวใหญ่นั้นเห็นยัน
เนื้อพูดหูสูง
เอาเหือขึ้นรถเอาเหือขึ้นรถ เอาอีกเลยได้นี่ เอาอีกได้นี่หัวใหญ่ เอาอีกได้นี่นะไม้แล้ว
ไปหน้ากระจุ่มที่จุ่ม
เอ๊ะเออตัวหน้ากับแม่ป้อเลียนเลยแถวนั้นน่ะ หลังนี้ก็เอาแล้ว เลียนเลยเลียนเลยเลียนเลย โอ้พี่น้องเอาเจ็ดสองคลิปเด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง คักคักอีหลีเด้อใครอยากมาใส่มาหามาเอาเด้อ คันบ่ฮู้บ่อนเฮาสิพามา